กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม tutaxa happy biker นะฮะวันนี้เราก็ไม่ได้ไปไหนเลยครับช่วงนี้ ผมก็เลยกล่าวว่าจะมาทำคลิปนะผมเป็น สองสาวใน TikTok นะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับ EP แรกนะครับผม สายหม้อนะฮะเราเจอกัน <laughs> ช่องผมนี่สายหม้อเต็มเลยนะทุกคนเดี๋ยวเรามาเจอกันคนแรกนะผมก็ คนเนี้ยผมบอกตรงเลยผมดูแทบทุกวันเลยครับแม่งก่อนนอนตื่นเช้าออกกำลังตั้งตอนผมตื่นออกกำลังกายประมาณ 4:50ตื่นมาผมก็เปิดดูคนแรกแล้วผมก็โอ้ย คนน้องคนนี้คือแบบยิ้มแบบใจละลายครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผม และที่สำคัญนะผมมีวาร์ปให้ด้วยนะผมก็ใครอยากติดตามน้องเขาที่ TikTok นะครับแบบอยากดูเป็นขวัญใจเหมือนผมนะก็ เข้าไปดูได้เลยนะผมโอ้ยเนี่ยแบบโอ้โห ไม่ต้องยิ้มขนาดนั้นก็ได้พี่ละลายหมดแล้วนะครับผม มันมีคนหนึ่งเว้ย ทุกคนช่วย ดูให้ผมหน่อยนะเข้าไปติดตามเลยก็เข้าไปส่องก็ได้อะ เนี่ยสองคนเนี่ย มันค่อนข้างที่จะเหมือนกันมาทุกคน รอยยิ้มอะไรก็เหมือนกันนะโอ้ทำให้ผมใจละลายอีกแล้วครับทุกคน <laughs> ไม่อยากจะพากเลยนะ คือแบบมันโอ้น่ารักอ่ะน่ารักโอ้ย คือสองคนใครก็ได้ โอ้ย ขอบคุณนะครับสายหม้อทุกคนครับสายหม้อ EP แรกครับใครมีสาวๆนะฮะน่ารักน่ารักยังไงพี่ชมนะช่วยเอาลงมาที่เพจผมด้วยนะผมก็มีเพจนะเป็นเพจ tutaxa happy biker นะผมก็ เอา TikTok ลงมาคอมเมนต์เดี๋ยวผมจะขึ้นโพสต์ไว้นะฮะผมก็นำลิงก์อะไรลงมาใต้คอมเมนต์ได้เลยนะฮะ ก็ผู้ติดตามก็โอ้ย40 กว่าคนเนี่ยครับทุกคน <laughs> โอ้ยอยากจะหัก อยากจะอ้วกนะผมว่าผู้ติดตามแค่นี้ทำมาเป็นโชว์นะก็ไม่ใช่อะไรหรอกก็อยากให้เพื่อนๆช่วยติดตามหน่อยนะครับผม ยังไม่จบนะก็มีน้องอีกคนหนึ่งน่ารักมากแต่น้องเขาเพิ่งเป็นประเด็นอะไรเรื่องอะไรเป็นของตัวเองแล้วสักอย่าง แต่ส่วนผมไม่เคยสนใจเรื่องนะผมดูน้องเขาทุกวันเหมือนกันนะน้องคนนี้ ผมไม่สนใจหรอกไอ้เรื่องพวกนั้นผมสนใจแต่ว่าน้องเขาน่ารักนะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นกล้องสดฟิลเตอร์ไม่ฟิลเตอร์ก็โอ้โหสวยครับผมก็สามารถเข้าไปติดตามน้องได้ฮะในผมขึ้นให้เนี่ย เดี๋ยวเราไปดูน้องเขาอีกทีนะผม โอ้ละลายครับทุกคนละลายนะครับทุกคนโอ้ยอยากจะบอกเลยนะคนละลายเลยครับทุกคน โอ้ตายแล้วผมโอ้ย น้องก็ยังเด็กอยู่นะฮะทุกคนก็คือมีความสดใสความน่ารักอยู่นะครับผมถ้าใครอยากติดตามก็เข้าไปได้นะผมแปะไว้ให้แล้วนะครับผมก็แอดไปเลยนะฮะผม ชื่ออะไรกันวะเนี่ย ก็ดูน้องเขานะเขาก็บอกชื่อกันแหละแต่ผมไม่เคยจำ <laughs> มันหลายคนนะครับ โอเคเอาเป็นคนต่อไปเลยดีกว่านะคนเนี้ย เป็นสาวอิสลามเว้ย คนนี้ก็เหมือนกันนะดูบ่อยครับดูบ่อยอ่ะมีคนจะชอบไปพูดให้น้องเขาอย่างนั้นอย่างนี้นะทุกคน มึงไม่เกรงใจกูบ้างเลยเว้ยไอ้พวกที่พูดนี่เว้ย กูแอบหนุนนะแอบหนุนแอบหมั่นไส้นะเว้ยมึงพูดให้น้องเขาเนี่ยมึงรู้ป่ะกูติ่งน้องเขาเลยนะเว้ย กูดูน้องเขาเกือบทุกคลิปแต่กูไม่อยากเม้นเฉยๆเว้ยเฮ้ยมึงเข้าใจป่ะ กูใช้วิธีตาดูหูฟังเลยเฮ้ยแล้วก็แอบยิ้มและเขินเบาๆนะครับทุกคน <laughs> โอ้ แล้วใครอยากติดตามนะครับผมก็เข้าไปติดตามได้เลยนะครับเนี่ย เชิญเลยนะครับผมโอ้ฝนตกครับผม ผมก็ขี่รถพูดไปนะตอนนี้ขนาดเอาตรงผมไม่ได้ดูเลยนะว่าผมใช้ความรู้สึกเอานะครับในความนึกถึงภาพนะคือผมแม่งจำได้ทุกฉากอะครับผม ตอนนี้ก็ผ่านมากี่นาทีแล้วเนี่ยโอ้ยวันนี้ก็มีเอาเป็นว่าเรามาชมมันแค่นี้เดี๋ยว อีกคนนึงคนนี้ผมไม่ค่อยได้ดูเว้ยแต่ผมก็พอนึกภาพออกได้นะครับผมก็คือน่ารักเหมือนกันนะเดี๋ยวเอาให้คนดูแล้วกันนะ โอ้แจ๋วว้าวแจ๋วว้าว เป็นไง โอ้ยบอกโอ้โอ้โอ้น้ำมันกับแพงต้องเปลี่ยนใส่แก๊สกันหมดเมืองโอ้โหใช่แล้ว เอาเป็นว่าผมก็ถ้าใครอยากติดตามผมก็เดี๋ยวขึ้นแปะให้ตรงนี้นะครับผม ถ้าใครชอบยังไงนะฮะเอ้ยเดี๋ยวจะขอจบกับน้องคลิปนี้นะเดี๋ยวมีอีกคนนึงนะผมที่เต้นกลางทะเลนะผมก็จำได้อยู่เอาว่าผมขอจบกับคลิปน้องเต้นกลางทะเลนะถ้าใครชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ช่องผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมนะครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบายไปดูน้องเขาเต้นกันเลยนะครับผม ไปไปไป
Guilt is burning, inside I'm hurting. Same feeling I can keep, so blame it on the night.